ช่วงนี้เราจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษจากเพลง โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งที่อยู่ในดวงใจของผม เอ๊ะเราจะเริ่มต้นกับเพลงอะไรดีเนาะ
ต้องจากกันไกลแล้วนะจ๊ะพี่จะไปทำงานที่กรุงเทพ
เจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดี
สั่งนานมนต์สิทธิ์คำสร้อย โอ้ เพลงนี้ถูกใจผมมากเลยครับโอเคง่าย ๆ เลยครับ ถ้าคุณอยากจะเรียกความสนใจจากผู้อื่นนะครับ ให้เขาเงียบหน่อยครับ ใช้คำว่า attention ครับ แต่คำเพียงคำเดียวไม่พอครับ ต้องต่อด้วย please ครับ อย่างนี้ attention please ดังนั้น
เจ้าจงตั้งใจฟังไว้ให้ดี
ถ้าเป็นประโยคเต็มนะครับ ก็คือ may I have your attention please อีกครั้งหนึ่งครับ may I have your attention please พบกันคราวหน้านะครับ อย่าลืมว่าภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ Quit เป็นไหม